แล้วก็ปลายปีแบบนี้หลายคนมองหาจะเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ เราก็เชิญชวนกันเช่นเคยกับโครงการของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เปิดตัวโครงการสร้างกระแสการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เปิดโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะครับ สร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่หลากหลาย ต่อยอดการท่องเที่ยวในประเทศแทนการไปท่องเที่ยวต่างประเทศครับ ก็อย่างที่ทุกท่านน่าจะได้เห็นผ่านหน้าผ่านตามาแล้วมากแล้วนะครับ มีการนำเสนอมุมมองการท่องเที่ยวผ่านเซเลบริตี้แล้วก็ศิลปินชื่อดังนะครับ อย่างปาเต้ยุทธนาบุญอ้อมเป็นตัวแทนกลุ่ม Active Senior ท่องเที่ยวแบบครอบครัวครับ คุณกายคุณฮารุ แล้วก็ลูกๆ 3 ยอดกุมาร เป็นตัวแทนกลุ่ม Multi Generation นะครับ ท่องเที่ยวในมุมมองของสาวรักสุขภาพอย่างวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชเป็นตัวแทนกลุ่ม Gen Women และออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่เติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิต สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในมุมมองของกลุ่ม Gen Z นะครับ เจ้านายจินเจตก็เป็นตัวแทนกลุ่มนี้ มาชวนให้คนไทยนะครับออกเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศตามสไตล์และความชื่นชอบของตนเอง ส่งเสริมให้เกิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปีครับ มีการจัดอีเวนต์ใหญ่ ๆ ทั่วประเทศเลยนะครับนำเสนอ Soft Power of Thailand หรือว่าเสน่ห์ไทยนะครับ มีเทศกาลประเพณีดนตรีกีฬาอาหาร การแสดงแสงสีเสียงนะครับ ภายใต้กิจกรรม Thailand Winter Festival นะครับ จัดตลอดเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนี้ ท่านที่สนใจนะครับ ไปดูโปรโมชั่นต่างๆ ได้นะครับ มีส่วนลดสุดพิเศษ ทั้งสินค้าและบริการการท่องเที่ยวนะครับ จากผู้ประกอบการกว่า 200 รายการ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย.com ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Amazing Thailand นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ Travel Buddy หมายเลข 1672 ครับ
ไปหาไอเดียที่น่าสนใจในการท่องเที่ยวกันนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆและค่ะในเว็บไซต์นะคะสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย .com ค่ะ